สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกม.กล้องเกมมิ่งนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำการปลดล็อกซุปเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในเกมนะฮะที่ชื่อว่า CALIBURN นะฮะ คันสีดำทะมึนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ เท่สุดๆเลยขอบอก และการปลดล็อกก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าซุปเปอร์คาร์คันนี้เนี่ยมันปลดล็อกกันยังไง วิธีการปลดล็อกซุปเปอร์คาร์คันนี้ก็ง่ายๆเลยฮะ แค่เพื่อนๆต้องเล่น mission Ghost Town หรือชื่อในภาษาไทยก็คือเมืองผีให้จบ ผมจะแปะลิงก์เนื้อเรื่อง mission นี้เอาไว้ให้ข้างล่างนะฮะ โดยที่ระหว่างดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะฮะ โอเค พวกมันสุมหัวอยู่ตรงไหน เป็นตัวเลือกที่จะช่วย
Ugh,
แพนำแก้แค้น
all right.
นะฮะ
So where's this hideout?
เรา ต้องเลือกช่วยแพนำแก้แค้นนะฮะ
A hop and skip away.
ผมไม่รับรองว่าถ้าเลือกตัวเลือกอื่นมันจะมีรถ
Thanks, V.
CALIBURN ให้เราหรือเปล่านะฮะ
What Nash did.
ดังนั้นเพื่อตัดปัญหาต่างๆเนี่ยให้เลือกตัวเลือกตามที่ผมเลือกนะฮะ คือ โอเค พวกมันสุมหัวอยู่ที่ไหน เมื่อเลือกตัวเลือกนี้แล้วเนี่ย เราจะมาช่วยแพนำถล่มถ้ำแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็นถ้ำที่เราจะต้องมาเอารถนั่นเอง เอาล่ะ เมื่อทำภารกิจเมืองผีจบแล้ว เราก็มาดูแผนที่เพื่อเอารถกันฮะ ตำแหน่งนี้นะฮะ ให้มาที่ตำแหน่งนี้ในแผนที่นะฮะ ก่อนมาเอาอย่าลืมปรับเวลาในเกมให้ผ่านไปอย่างน้อย 2 วันด้วยนะฮะ ถ้าใครมาเอาแล้วไม่เจอรถเนี่ย ให้ปรับเวลาในเกมให้ผ่านไป 24 ชั่วโมงหลายๆ ครั้งนะฮะ ปรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสปอนรถมาให้เรา บางคนบอกว่าให้มาเอารถตอนเที่ยง บางคนบอกว่าให้มาเอารถตอนบ่าย ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะฮะ ตอนค่ำผมก็เคยมาเอาไปแล้ว เพราะผมเล่นหลายเซฟนะฮะ แค่ต้องปรับเวลาในเกมให้ผ่านไป 2 วันหลังจบภารกิจเมืองผีนะฮะ เพียงแต่ว่าใครเล่นภารกิจเมืองผีจบแล้วยังไม่ได้มาเอารถเนี่ย แล้วออกไปทำอะไรอย่างอื่นก่อน บางทีกลับมาเอาแล้วมันไม่เห็นนะฮะ ต้องใช้วิธีปรับเวลาในเกมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสปอนรถมาให้เรา นั่นนะฮะที่เห็นข้างหน้าสัญลักษณ์รูปรถขึ้นละ นี่นะฮะ ซุปเปอร์คาร์ CALIBURN เราได้แล้ว พร้อมกับเสื้อระดับ Legendary อีกหนึ่งตัว ได้ง่ายๆแบบนี้แหละ นี่คือส่วนของคนที่ทำภารกิจ Ghost Town หรือภารกิจเมืองผีจบแล้วแต่ยังไม่ได้มาเอารถนะฮะ เอาล่ะ ต่อไปสำหรับคนที่ยังทำภารกิจเมืองผีไม่จบมันมี trick อยู่นิดหนึ่งนะฮะ เอาล่ะ เมื่อตัวเกมมันบอกเราว่าเราผ่านภารกิจ Ghost Town อย่างตอนที่เห็นตอนนี้แล้วเนี่ย เราให้ mission มันอัปเดตอีกสักหน่อยฮะ รอสักครู่ให้ mission มันอัปเดตนะฮะ โอเค mission มันอัปเดตแล้ว ถึงตอนนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับเวลาในเกมให้ผ่านไป 2 วันแล้วก็ไปเอารถทันทีนะฮะ ปรับไปเลยนะฮะ 2 วันเพราะรถ CALIBURN มันจะ spawn ให้เราง่ายกว่านะฮะ ถ้าเกิดเราไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาหาทีหลังเนี่ย บางทีมันไม่เจอนะฮะ ต้องวิ่งไปวิ่งมาหาเสียเวลาอีก มาเอาตอนกลางคืนแบบนี้แหละ ได้เหมือนกัน เมื่อพร้อมแล้วก็ไปเอารถตามตำแหน่งที่ปรากฏในแผนที่ ตรงนี้นะฮะ ไปเอาเลย นั่นนะฮะ สัญลักษณ์รูปรถขึ้นแล้ว นี่นะฮะ รถที่เราต้องการ ส่วนนี้เป็นกรณีที่เราทำ quest เมืองผีจบแล้วแต่ยังไม่ได้มาเอารถทันที อาจจะไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วพอกลับมาเอาทีหลังรถมันหายนะฮะ บางทีมันก็ไม่ได้หายแค่รถนะฮะ แต่มันหายไปหมดเลย ถ้ากรณีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องออกจากพื้นที่นี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีปรับเวลาในเกมเอา ให้พ้น 24 ชั่วโมงไปหลายๆ ครั้งนะฮะ แล้วก็ค่อยกลับมาดูใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนกว่ามันจะสปอนรถมาให้เรานะฮะ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม